ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ชุดที่2ครับ แล้วก็ชุดที่3ครับลองเลือกดู1 2 3จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ โอเค1 2 3นะครับ พอเสร็จแล้วก็เลือกไพ่เลยนะครับ มาที่ ชุดที่1นะครับ มาที่ดวงชะตาของเปิดคนเกิด ประจำวันนี้ของคนเลือกชุดที่1นะครับ ดวงชะตาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยรวมนะครับถือว่าไปได้สวยแล้วก็ดีมากนะครับ แต่อึดอัดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมก็มีความเฮงปังแล้วก็ราบรื่นพอสมควรครับ แต่มีความอึดอัดนิดนึงนะครับ ถ้าอยากโดยรวมก็ work อยู่ครับ แต่เรื่องความรักมันอึดอัดหน่อยนะครับ แล้วก็มีความเครียดแล้วก็กดดันหน่อยครับ แต่โดยรวมการเงินแล้วก็ความร่มเย็นเป็นสุขนะครับ ความราบรื่นค่อนข้างไปได้สวยครับ เพียงแต่อึดอัดหน่อยครับ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้ของคนเลือกไพ่ที่2ดวงชะตาเป็นยังไงบ้างครับ อาจารย์ว่าช่วงนี้นะถือว่าไปได้สวยครับ มีโอกาสก้าวหน้าครับ ไปได้ดีครับ จะในรู้ไปได้ดีครับทำให้ในช่วงนี้เกิดการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีครับ แล้วก็มีความราบรื่นดีครับ แต่อาจจะ panic หน่อยแค่นั้นเองครับ โดยรวมมีจุดเริ่มต้นที่ดีครับ ราบรื่น แต่ติดที่ panic หน่อยนึงครับ แต่โดยรวมก็ work เหมือนกันครับ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่3นะครับ ดวงชะตาประจำวันนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ ขอดูก่อนนะครับ โดยรวมถือว่าไปได้สวยนะครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับ โดยรวมนะถือว่าไปได้โอเคค่อนข้างเยอะนะ ในระดับพอควรนะครับ ในระดับหนึ่งทีเดียวครับ ในระดับหนึ่งเนาะ นะครับ แต่เรื่องความรักอาจจะมีตำหนิบ้างนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องภาพลักษณ์นะครับ การมีคนอุปถัมภ์แล้วก็ความมั่นคงดีมากครับ แต่ความรักก็พอไปได้ครับ เป็นตำหนิหน่อย แฟนอาจจะชู้หน่อยครับ แต่เรื่องคนอุปถัมภ์นะครับ ความราบรื่น ความมั่นคงดีครับ แต่ความรัก แฟนไม่ค่อยจริงจังครับ แล้วก็ยังมีตำหนิความรักหน่อย แต่ก็พอใช้ได้ครับในระดับหนึ่งนะครับ ก็จบลงแค่นี้นะครับ ก็ดวงชะตาประจำวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนตอนนี้อาจารย์ขออนุญาตจบลงแค่นี้ก่อนนะครับ ได้แล้วครับผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรปรัชญากรณ์หมอดูมิสทิฟฟานี่ สวัสดีครับ